สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ความหมายของไพ่ The Star กันนะครับ keyword สำคัญ มี3 keyword ดังนี้คือ โสด สิ่งที่มุ่งหวังจะสำเร็จ ทำอย่างเสมอดีแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูความหมาย คู่กับไพ่ ว่า ความหมายจะเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นคู่กับไพ่เหรียญ ความหมายก็จะเป็นถ้าเรา ถามเรื่องการงานการเงิน สิ่งที่มุ่งหวังไว้ ในอนาคตดีแน่นอน ต้องใช้เวลาเพียรพยายาม ใช้เวลา ตั้งใจ ถ้าเป็นการเรียนคุณอาจจะต้องอ่านหนังสือหนักนิดนึงพยายามนิดนึงแต่สำเร็จแน่นอน ถ้าเป็นการงานโปรเจกต์งานงานที่ทำไว้ ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งดีแน่นอน ถ้าเป็นเรื่องของความรัก อาจจะมองว่าตอนนี้เป็นโสด ยังไม่มีใคร เพราะว่า มัวแต่ทำงานห่วงงานทำแต่งานจนไม่ได้สนใจใคร ความหมายจะประมาณนี้นะครับ The Star ขึ้นกับไพ่10ถ้วย หมายถึงว่าในเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นโสด หรือไม่เป็นโสด กำลังจีบกำลังดูใจแต่อนาคตสมหวังแน่นอน สิ่งที่คุณคิด เกี่ยวกับเรื่องของคนรัก ในอนาคตสมหวังแน่นอน ถ้าเป็นเรื่องของงานการเรียน มุ่งมั่นตั้งใจ ปลายทางแล้วสำเร็จดีแน่นอนครับ ถ้าเป็นสองไม้เท้า The Star กับสองไม้เท้าหมายถึงว่าถ้าเราจะวางแผน เกี่ยวกับการลงทุน การทำงาน การเรียน ดีแน่นอนได้ขยับขยายได้ขยายสาขาได้เพิ่ม ธุรกิจ งานที่ทำอยู่ ดีแล้วจะทำงานเพิ่มก็ทำได้ในอนาคตดีแน่นอน ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ถ้าใครยังโสดอยู่ หรือแต่งงานแล้ว ก็จะได้รับการติดต่อกลับมา หรือจะมีการได้คอนแทคสื่อสารกับลูกค้า ได้สื่อสารคอนแทคกับ คนรู้ใจ ได้สื่อสารคอนแทค ในโลกอินเทอร์เน็ต ประมาณนี้นะครับ Star ขึ้นคู่กับไพ่ดาบ ถ้าเป็นเรื่องของงาน ต้องใช้เวลานาน มีภาระมีความรับผิดชอบ ต้องทำอย่างประณีตบรรจง ปลายทางดีแน่นอน ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ช้า ได้เงินช้าแต่ได้แน่นอน ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ช่วงนี้โสดไปก่อนยังไม่มีแฟน ต้องรอ สักระยะหนึ่ง เราค่อยว่ากันใหม่ ถ้าขึ้นกับไพ่ราชาดาบ ปัญหาอุปสรรคได้รับการแก้ไขแต่ช้านิดหนึ่งแต่ดีแน่นอนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้ามาช่วยงาน มาช่วยแก้ไขมาช่วยสะสางปัญหาให้ ช้า แต่สำเร็จแน่นอน ถ้าใครมีอุปสรรคการงานติดขัด จะมีผู้ใหญ่ ยื่นมือเข้ามาช่วย จะมีหัวหน้ามาช่วยแก้ปัญหาให้ สุดท้ายแล้วสำเร็จแน่นอน สองใบนี้คู่กัน จะเป็นลักษณะของการศึกษามากกว่าการลงมือทำ ถ้าเป็นการเรียนคุณได้เริ่มต้นเรียนคุณได้เริ่มต้นศึกษาได้เริ่มต้นทำงาน มันเป็นภาวะของการเริ่มต้น สุดท้ายแล้วดีแน่นอนในอนาคต แต่ตอนนี้ ยังช้าอยู่เพิ่งจะเริ่มต้น The Star เป็นไพ่ที่ต้องค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่า กว่าดาวจะสว่างก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง จึงทำให้ไพ่ใบนี้เหมือนต้องรอประมาณนี้นะครับ ถ้าขึ้นกับ อัศวินถ้วยช้าถึงทางตัน สำเร็จไหมสำเร็จแต่ยัง ต้องดูลาดราวดูเชิงหรือต้องหาหนทางอื่นเพิ่มเติมจึงจะสำเร็จ ช้าเหมือนกันเพราะว่า สตาร์ก็ช้าแล้วมาเจอ อัศวินถ้วยนี่ยังช้ายังชะลอยังถึงทางตันยังไปต่อไม่ได้ เราต้องดูใบที่3ว่าใบที่3จะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเป็น2ใบนี้ขึ้นคู่กัน ทุกอย่างจะอยู่ในสภาวะเหมือนหยุดนิ่ง ขึ้นคู่กับราชาเหรียญ ความรักยังเป็นโสดอยู่ อาจจะใช้เงินซื้อได้ใช้เงินซื้อความรักได้ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานการเงิน ต้องรอผู้หลักผู้ใหญ่ตัดสินใจ แต่ถามว่าตัดสินใจแล้วสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอน อาจต้องใช้เวลานิดหนึ่งถ้าใครจะยื่นโปรเจกต์ยื่นขอเงินเดือนยื่นขอ ผลประโยชน์ โอกาสมีแน่นอน มีคนช่วยแน่นอน แต่คุณต้องดูด้วยว่าระหว่างหน้าที่กับเงินนั้น มัน balance กันหรือไม่ ราชาถือเงินเนี่ย เป็นการบ่งบอกถึงอำนาจหน้าที่และผลประโยชน์ต้องมาคู่กัน ดังนั้นมาขึ้นคู่กับไพ่ Star เนี่ย คุณสำเร็จ ขายของได้ มีคนลงทุนแต่ช้านิดหนึ่งประมาณนี้ครับ นะครับกับความหมายเบื้องต้นของ The Star ประมาณนี้คร่าวๆ ใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับความหมายของไพ่ ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แล้วผมจะมาตอบให้ทุกท่าน ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ